ได้นอนเต็มที่ ได้กินเต็มอิ่ม ได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข บรรยากาศความอบอุ่นที่ชาวชัยนาทมอบให้ มันทำให้รู้สึกว่าเที่ยวได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ
มี
ดี
เด่น ดัง
สบายสบายสไตล์ชัยนาท
ห้าคำสั้นๆที่บอกเรื่องราวได้มากมาย คำว่าเด่น หมายความว่าที่จังหวัดชัยนาทเรามีรูปแบบการท่องเที่ยวที่โดดเด่น มาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัว ถือเป็นการพักผ่อนแบบสบายๆ ที่เราจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชุมชน ซึ่งทำให้รู้สึกว่าอยากจะพาครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวให้ครบทุกอำเภอเลยจริงๆ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายในจังหวัดชัยนาท ทุกคนสามารถมาทำกิจกรรมสนุกๆ แลกเปลี่ยนความรู้ สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งนอกจากแหล่งท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ที่จะได้เรียนรู้กันอย่างเพลิดเพลินแล้ว เรายังมีสวนเกษตรและฟาร์มเก๋ๆ ไว้ให้ได้พักผ่อนทำกิจกรรมสนุกๆกันทั้งครอบครัว อีกหนึ่งความเด่นที่ชัยนาทมีคือ การท่องเที่ยวชุมชน สัมผัสกับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม และกิจกรรมที่ชุมชนได้สอดแทรกเอาไว้ เป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดี รวมไปถึงรอยยิ้มอันจริงใจ ก็ทำให้การท่องเที่ยวชุมชน มีความอบอุ่น และสนุกเพลิดเพลิน เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
ทำไมรักไม่มา ไม่มาเพราะลำคนน้อยรักคุณรักของใคร คนนี้และไม่ใช่ของฉัน
ส่วนครอบครัวไหนที่ชอบท่องเที่ยวแบบชิลๆ ที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวให้เลือกเพียบ หาได้ไม่ยาก จะดูนกดูปลาที่สวนนกชัยนาท หรือจะเดินเล่นแอคท่าเท่ๆ ถ่ายรูปกับ street art ก็ cool ๆได้อยู่ และที่ขาดไม่ได้กับบรรยากาศที่พักเก๋ๆ ถ่ายรูปกับครอบครัวเป็นที่ระลึก ดูสิ ที่จังหวัดชัยนาทมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะ หลากหลายซะเหลือเกิน สุดยอด ซึ่งข้อดีของการออกมาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ ถือได้ว่าเป็นการพักผ่อนอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ได้ทั้งความรู้ ความสนุก ประสบการณ์ใหม่ๆจากคนในท้องถิ่น และแหล่งท่องเที่ยวอันหลากหลาย ซึ่งทำให้รู้สึกได้เลยว่า จังหวัดชัยนาทมีแหล่งท่องเที่ยวที่เด่น มีเอกลักษณ์ ถ้าอยากจะท่องเที่ยวทำกิจกรรมกันได้ครบๆทั้งครอบครัวแบบนี้ ขอแนะนำให้มาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทกันครับ